มาถึงช่วงเวลาเข้าครัวทำเมนูอาหารอร่อยๆ ง่ายๆ ตามสไตล์ Modern Living Solution สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยกันแล้วนะคะ อยู่กับดาด้าเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามสัญญาและสโลแกนของเราค่ะ
ค่ะ
ว่าอาหารจะต้องอร่อยดูดีแล้วก็สวยงามอวดเพื่อนได้นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ด้าเลยสนองนี้ตัวเอง
ยังไง
ก็คือเป็นเมนูที่ด้าชอบ และเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องชอบ
ค่ะ
นั่นคือเมนูกุ้งอบชีสนั่นเองค่ะ
กุ้งไม่ธรรมดาค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากจริงๆ
ใช่เลือกมาเลย เพราะว่าอยากจะได้ดูแบบว่าให้ดูแบบกุ้งตัวใหญ่นิดนึง
ค่ะ
แล้วเวลาใส่กับชีสทานมันจะอร่อยมาก
อืม
ค่ะ และที่สำคัญวันนี้นะคะเมนูกุ้งอบชีสจะง่ายเพราะว่าด้ามีตัวช่วยที่ทำให้เมนูนี้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะนี่คือเตาอบไฟฟ้าเครื่องนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจุมากเลยนะคะ จุถึง 60 ลิตร แล้วก็ใหญ่มากดูสิ
ตัวช่วยที่ดีมาก แต่พูดถึงขั้นตอนการทำไม่เป็นห่วงเลยค่ะ
ค่ะ
ห่วงอย่างเดียวค่ะตอนนี้
คือ
นี่เลยค่ะ หอมหัวใหญ่สับ เชื่อว่าทุกคนเคยเป็น หั่นหอมไปมีเรื่องเศร้าตลอดน้ำตามันจะไหล
เหมือนมีดราม่าอยู่ตลอดเวลา
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามีวิธีการในการหั่นหอมหัวใหญ่ให้น้ำตาไม่ไหลมาฝากกันค่ะ
สำหรับเคล็ดลับที่จะทำให้หมดปัญหาน้ำตาไหลเวลาหั่นหัวหอมใหญ่นั้น ก็มีอยู่หลายวิธีเลยค่ะ วิธีแรกนำหอมใหญ่ไปแช่ในตู้เย็น อย่างน้อย 30 นาที ก่อนนำมาปอกเปลือก สับหรือหั่น เพราะความเย็นจะทำให้ปฏิกิริยาต่างๆ นั้นเข้าสู่ตาของคุณได้ช้าลงนั่นเองค่ะ แล้วอีกหนึ่งวิธีที่ได้ผลเช่นเดียวกันก็คือ หั่นหอมใหญ่ใกล้ๆกับบริเวณที่มีความร้อน อย่างเช่นเทียนหรือเตาแก๊ส เพราะความร้อนจากเปลวไฟจะช่วยดึงดูดสารซัลเฟอร์ออกไปให้พ้นจากดวงตาของเรานั่นเองค่ะ
เรามาลงมือทำกันเลยไหมคะ
เอาเลยค่ะ เริ่มตอนแรกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอหยิบถาดมาก่อนละกันนะคะ ใส่กุ้งลงไปก่อนค่ะ P'JOY ค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
ใช่แล้ว พอวางกุ้งแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาส่วนผสมตัวที่ทำราดบนตัวกุ้งก่อนนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาผัดหอมใหญ่นะคะ กับเนยเข้าด้วยกันให้หอมๆนิดนึง
ค่ะ
เปิดเตาก่อนนะคะ
อืม พระเอกของเราล่ะคะชีส
ค่ะ พระเอกของเราคือชีสนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนี่นะคะ เราก็โรยเลย โรยชีส พอหลังจากโรยผงปาปริก้าไปเรียบร้อยนะคะ ก็นำเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ แล้วก็ความร้อนประมาณ
ค่ะ
200 องศาเซลเซียสนะคะ อบประมาณ 10-15 นาที ดูว่าชีสมันเกรียมๆแล้วเนี่ย พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
โอ้โห ง่ายมากๆเลยนะคะ
อืม
เชื่อแล้วค่ะว่าการมีเครื่องครัวที่อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะทำเมนูไหนเนี่ยก็ง่ายไปซะหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและอย่างเตาอบไฟฟ้าเครื่องนี้นะคะสามารถทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 70 ถึง 250 องศาเซลเซียสนะคะและที่สำคัญคือมีระบบลมร้อนช่วยกระจายความร้อนทำให้อาหารสุกทั่วถึงจะได้ดูน่าทาน
ใช่สีก็จะสวยน่าทานด้ว่ยนะคะ
ใช ค่ะ
แล้วก็ยังมีไฟ LED นะคะที่ทำให้เราเห็นอาหารสุกได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะเหมือนกับเมนูของเราค่ะก็จะเห็นว่าชีสนี่มันเยิ้มมันเกรียมได้ที่หรือยังค่ะก็ยังทำเมนูได้หลากหลายด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างอบไก่ทั้งตัวก็ยังทำได้และที่ชอบมากๆนะคะสามารถทำบาร์บีคิวได้ด้วยค่ะเพราะว่าเขามีแกนบาร์บีคิวถึง6แกนเลยทีเดียวค่ะ
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ โอ้โฮ อย่างนี้จัดปาร์ตี้บาร์บีคิวที่บ้านได้สบายเลยนะคะ
ทำบ่อยมากเลย
<laughs>
<laughs> นี่แหละค่ะชีวิตแบบ Modern Living Solution สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยค่ะ ดูดีมากเลยนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะทำอาหารที่ดูดีแล้วก็ง่ายแบบนี้นะคะสามารถที่จะไปดูสูตรเพิ่มเติมได้ค่ะที่
ค่ะ
www.thaicity.co.th นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำอาหารเมนูสไตล์เชฟพ่อลูกอ่อนนะคะสามารถที่จะไปดูได้นะคะเชฟบุ๊กกับน้องพาสต้าค่ะพี่ด้าเขาจะทำเมนูที่สนุกแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะที่
ค่ะ อื ม
YouTube Channel Sharp V Club ค่ะขอชิมเลยได้ไหมอะ
ได้เลยค่ะมาหยิบช้อนเลย
รอเวลานี้มานานแล้วอะ
ค่ะ
คือเนื้อกุ้งเขานุ่มมากเนอะกับชีสที่แบบว่ามันๆผงปาปริก้าอีกอะ
อืมอืม ใช่ค่ะ